สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ เจนนี่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ ขายของออนไลน์นะคะ มีคำถามมาว่าจะแบบ คิดยังไง ถ้าเกิดเราโพสต์ขายของแล้วแล้วแบบไม่มีออเดอร์แบบนี้เนาะ เจนจะบอกว่าคุณโพสต์ไป สามวันเจ็ดวัน หรือหนึ่งเดือนหรือสามเดือนอะไรเงี้ยนะ ให้คิดว่าเป็นการฝึกงานสิ เออ บางทีคุณโพสต์ไปแบบบางคนนะสามวันเจ็ดวันเลิกโพสต์แล้ว เออ แล้วเพื่อนในเฟซของคุณน่ะยังไม่ได้รับรู้เลยว่าคุณขายอะไร เพราะว่า Facebook มันปิดกั้นการมองเห็นนะคะ บางทีเขาอาจจะเห็นครั้งสองครั้ง แต่เขาก็ยังแบบ เหมือนเขาก็คิดไว้ว่าแบบ เออ จะซื้อกับคนนี้แหละ อะไรประมาณเนี้ย จะซื้อกับเธอนี่แหละ แต่พอถามแล้วก็ คือผ่านไปประมาณสักเดือนนึงอะไรเงี้ย เห็นเราเลิกขายแล้ว ก็คือ ก็คือ ก็คือจบอะสิ่งที่ทำมาสามวันเจ็ดวัน ก็คือจบแล้วอะใช่ไหม แต่ถ้าเรามุ่งมั่นพยายามแล้วก็ทำต่อเนื่องเรื่อยๆอะไม่ใช่ทำแค่สามวันเจ็ดวันนะทำหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเริ่มมีออเดอร์เข้ามาแล้วถึงมันจะน้อยหน่อย แต่ก็ก็ยังมีออเดอร์ใช่ไหมแล้วก็รักษาฐานลูกค้าไปเรื่อยๆ ก็ให้คุณคิดว่าเป็นช่วงฝึกงาน นะคะ ก็คุณไปเรียนมต้นมปลายเรียนมหาลัยสี่ปี ใช้เวลาเรียนกว่าจะจบก็อายุยี่สิบสองปี คุณยังทำได้เลยใช่ไหมแต่เนี่ยขายของออนไลน์อ่ะคุณจะมาแบบให้เปี้ยงปังภายในคืนเดียวได้ยังไง เจนนี่นะกว่าจะมีฐานลูกค้าเยอะกว่าจะมีตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยนะเจนนี่ไม่ได้ทำสามวันเจ็ดวันเดือนหนึ่งสามเดือนนะ เจนนี่ทำสะสมประสบการณ์มานานหลายปีอะค่ะ เจนนี่ก็จะเรียนรู้แหละว่าโพสต์แบบนี้ปังโพสต์แบบนี้ไม่ปัง Facebook ใช้คำแบบนี้ได้ใช้คำแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เจนนี่ก็จะไปดูตัวอย่างเพจที่ปังว่าเขาทำยังไงนะคะ แล้วก็ ไปดูแหละแล้วเราก็ ใช้คำว่าเรียนแบบก็ได้นะคือไปดูแล้วก็เอามาแบบ พัฒนาเป็นสไตล์ของตัวเองอะค่ะเก็บความรู้เก็บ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 มาใช่ไหมเราก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองนะคะ คือ คือโลกออนไลน์อะมันมันสำเร็จได้ง่ายได้เร็วมากที่สุดแล้วอะค่ะถ้าเกิดคุณไปทำงานอย่างอื่นนะกว่าคุณจะได้เป็น อ่าเชี่ยวชาญชำนาญการชำนาญงานอะไรอย่างเงี้ยเจนนี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะโอ้โหใช้เวลาสิบปียี่สิบปีแก่งำเหงือกอะค่ะกว่าจะได้ระดับนั้นอะขอโทษนะพูดแรงไปแต่มันก็จริงอะ แบบอายุมากแล้วกว่าจะได้อะแต่ออนไลน์นะคุณทำงานแค่แบบ อ่ะสามเดือนสามเดือนแรกก็ถือว่าฝึกงานแล้วกันหกเดือน ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็มีออเดอร์มีฐานลูกค้ามากแล้วคุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณน่ะ ทำถึงขั้นไหน เจนนี่บอกเลย บอกเลยนะ คุณจะไม่ได้ ในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควร คุณคู่ควรกับผลลัพธ์แบบไหนอ่ะ เออ คุณทำจริงจังไหม ใช่ไหม แล้วเจนนี่อ่ะ คือ เจนนี่ตั้งใจไว้ว่า คือ <laughs> มันเขินอะ คือเจนนี่จะช่วยเหลือผู้คน เท่าที่เจนนี่จะทำได้ เพื่อนๆที่อยากเริ่มขายออนไลน์ใช่ไหม ติดต่อเจนนี่มาได้ว่ามีของอะไรให้ขายบ้าง เจนนี่ส่งให้ได้ แล้วเจนนี่ ก็เอาเปอร์เซ็นต์จากเจนนี่ไปใช่ไหม แล้วพอเกิดคุณมีฐานลูกค้ามากแล้ว คุณก็เปิดบิลขายเป็นของคุณเอง คุณจะไปขายกับตัวแทนคนไหนก็ได้ เป็นแม่ทีมคนไหนก็ได้ เจนนี่ยินดีหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเริ่มต้นแล้วคุณไม่มีทุน แต่คุณก็อยากมีของให้ส่งให้ลูกค้าใช่ไหม มีอุปกรณ์มีเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย ในการที่จะสร้างอาชีพออนไลน์ของคุณอ่ะ ก็ติดต่อเจนนี่มาได้นะ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่คุณแบบ ปีกกล้าขาแข็งแล้วอะไรเงี้ย คุณมีวิชาความรู้มากพอแล้วอ่ะ คุณจะไปเปิดบิลกับใครก็ได้ เจนนี่ยินดีหมดค่ะนะคะ แต่ก็นั่นแหละเป้าหมายของเจนนี่คืออยากช่วยเหลือผู้คนอย่างน้อยก็ได้มาแชร์ความรู้หรือว่าแชร์กำลังใจ หรือว่าได้ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆก็ยังดีอะค่ะ อันนี้คือความตั้งใจของเจนนี่นะ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวไป แล้วเจนนี่ก็มีงานอีกมากเลยที่ต้องทำนะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ